แย่แล้วแบบนี้ แย่แล้วแบบนี้ โอเค โอเค ดอกนี้คูณสิบโอ้โห เรียบร้อยครับผม เรียบร้อยครับ แล้วแผงใหญ่ๆแบบนี้ สี่พันสองร้อยฮะ แล้ว โอ้ย มันเอาเรื่องนะแบบนี้มันเอาเรื่องนะจ๊ะ นึกว่าจะจบแบบไม่สวยซะแล้วอ่ะดอกนี้
คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้น้องๆหนูๆเลียนแบบนะจ๊ะ แต่ถ้าดื้อด้านล่างเลย ฝากไว้ให้คิด
กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผมแอดเดย์คนเดิมนะ มาจัดหนักจัดเต็มเกมตลาดน้ำของค่าย pg กันหน่อยนะครับอ่าวันนี้ก็จัดงบมาที่ แปดร้อย นะฮะอ่ะมาถึงก็ bet ยี่ก่อนละกันมา bet ยี่ก่อนละกัน เดี๋ยวเกมนี้ไม่กล้าใส่หนักนะครับ ไม่กล้าใส่ bet สามสิบนะไม่เป็นไร เอาเป็นว่าถ้าเกิดมี combo ดีๆแบบนี้เช่นนี้ฮะเราก็จะเพิ่ม bet ไปเลยละกันอีเก้าสิบเอ็ดอายังครับผมเอาเหยื่อไปก่อนเอาเหยื่อไปก่อนมะม่วงจัดมาฮะแล้วไม่มีอะไรๆครับผมอุ้ย scatter มาหลังเมื่อกี้โอ้ยโอ้ยโอ้ยปลาหมึกตัวแพงปลาหมึกตัวแพงจัดมาก่อนสี่ร้อยแปดสิบฮะ big win สวยๆไปครับดอกนี้ โอ้โห ไม่ธรรมดาจริงๆฮะตลาดน้ำวันนี้นะเอาเรื่องเอาเรื่องอะมาดีแบบนี้ก็เพิ่ม bet ไปสิครับจัดไปก่อนเลย bet สามสิบนะจ๊ะแบบนี้คิวหนึ่งสวยงามฮะโบะเขาให้มีวายแถวสี่แบบนี้โอ้โหโอ้โหแน่นจัดสี่ร้อยสิบสองครับมีวายสองกับสี่ฮะแล้ววายหนึ่งอ่าขอไปฮะวายสองสามครับ โอเคสองหมดไปแล้วอุ้ยอุ้ยอุ้ย ปลาหมึก ปลาหมึกแน่นจัดฮะ โอ้โห โอ้ ถึงกับช็อก ถึงกับช็อกฮะทุกคนปลาหมึกแน่นจัดฮะ โอ้โหเอาเรื่องฮะจัดมาก่อน ห้าพันเจ็ดร้อย เจ็ดสิบห้า นั่นเองนะครับอ่ะมาดีแบบนี้ก็เพิ่ม bet ไปเลยละกันเอ้ย ถ้าเกิดมันนานนะกว่าจะได้เล่น free game อ่ะ เราจัดไปก่อนเลยแล้วกันเราจัดซื้อไปเลยแล้วกันอ่ะมา ซื้อให้มันจบๆไปฮะเปิดเดียวรู้เรื่องครับผมเปิดเดียวรู้เรื่องเอ๊ะ สักแปดสิบแล้วกันมา หกพันถ้วนจัดไป จัดไปวิ่แล้วลงห้าตัวสิบสี่หมุน รู้เรื่องแน่ รู้เรื่องแน่สิบสี่หมุน อ่ะ เสกวายเข้ามาเยอะๆหน่อยเสกวายเสกกรอบทองเข้ามาเยอะๆหน่อยทุกคน ลุ้นหน่อยมาให้ลุ้นหน่อยโอเคฮะชมพูจัดไปครับมีวายสองกับสี่แล้วไม่ไหลครับผมโอ้โหน่าเสียดายฮะอุตส่าห์มีวายนะ หมับเขาให้ผักกาดครับมีวายแถวสามแบบนี้แล้วมีวายไม่ไหลอีกแล้วครับเหลี่ยมจัดหรือเปล่าแบบนี้เหลี่ยมเหลี่ยมตลอดแล้วบอกพวกกันเหลี่ยมทุกดอกแล้วบอกพวกกันหรือเปล่า โอ้โหรู้เรื่อง รู้เรื่อง หกพัน ที่ลงไป โอเคมีวายแถวสามครับแล้วผักกาดไหลฮะมีวายแถวสามแล้วไม่มีอะไรไหลครับผม ลงทุนไป หกพัน จะได้กลับมาสักเท่าไหร่ครับตอนนี้เหลือหกหมุนแล้วโอ้โหใจไม่ค่อยใจคอไม่ค่อยดีเลยนะใจคอไม่ค่อยดีเลยนะ เหมือนจะเจ็บตัวยังไงไม่รู้ โอเคครับ แล้วโอ้โหไม่มีไหลๆซะด้วย แย่แล้วแบบนี้แย่แล้วแบบนี้โอเคโอเคดอกนี้คูณสิบโอ้โหเรียบร้อยครับผมเรียบร้อยครับแล้วแผงใหญ่ๆแบบนี้ สี่พันสองร้อย ฮะแล้ว โอ้ย มันเอาเรื่องฮะแบบนี้มันเอาเรื่องนะจ๊ะ นึกว่าจะจบแบบไม่สวยซะแล้วอ่ะดอกนี้จัดมาก่อนครับ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยยี่สิบ นั่นเองนะครับแล้วเหลืออีกสี่หมุนกับคูณสิบสามขอชุดเบิ่มๆอีกสักหนึ่งดอกมา ขอชุดเบิ่มๆอีกสักหนึ่งดอกอีหมุนสุดท้ายขอแน่นๆโอ้โห อ่าไม่เท่าไหร่ครับผม โอ้ ก็ไม่เท่าไหร่นี่หว่าจัดมาก่อนครับ สองหมื่นสามร้อยหกสิบแปด นั่นเองอ่ะรับรางวัลไป โอเคฮะวันนี้ก็ถือว่าบวกมาเยอะมากๆเลยนะครับกับตลาดน้ำของค่าย pg นั่นเองนะครับสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้เลยละกันเนาะเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ